น้องคิวกูอะน้องคิวกูไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ย น้องคิวกูนี่หมุยจัดเลยช่วงนี้ไปกู
แกจะไปไหนนะแกจะไปไหนนะ
ไม่ได้ไปอยู่นี่แหละ
กลับยังแน่เหรอ
อยู่นี่แหละ
กำลังจะ คุย
ไม่ไปช่วยตรงนู้นเหรอ
เรื่องแก๊งอยู่ครับคุยธุระเรื่องแก๊ง
นึกว่าจะไปช่วยตรงนู้นนะ
ช่วยอะไรวะ หมายถึงที่ไหน
เห็นในนี่ไง
โอเคครับ
ที่หลักไง
ไม่รู้เลยวะ
แฟมหลักอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยวะอะไรยังไม่ได้ตามข่าวเลยยังไม่มีนี่เลยหนังสือพิมพ์มาเลย
วันนั้นผมไปเดินเล่นมาเห็นเขาอยู่เต็มเลย
อ๋อ ไอเดี๋ยวอันนี้นะเดี๋ยวไอ้โปโลไปทำแก๊งคือกูบอกเลยเฮียโปโลโดนกดแน่กูบอกเลย โดนกดแน่ไอ้สัตว์
เอางี้มึงคิดภาพง่ายๆนะไอ้โปโล
อืม แล้วพี่นึกดูแต่ละคนที่จะมาอยู่กับผมโห
เอางี้ไม่ มึงคิดภาพง่ายๆโปโลคือภาพเนี่ยภาพตอนที่ว่ามึงกระทืบพวกกูตอนกูขึ้นแก๊งใหม่ๆอ่ะภาพนั่นแหละ มึงจำได้ไหมตอนที่พวกมึงกระทืบกูอ่ะ
นึก นึกดูนะกายเด็กใหม่มีปัญหากับดูไบไอเจดูไบไม่ชอบหน้าโอ้โหแต่ละคนที่จะมาอยู่กับผมโอ้ยจะหลองไอ้เหี้ย
สวยสวยแล้วสวยสวยสวย ทีสิครับผมขอปรึกษาหน่อยครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องใหญ่ครับ
ครับ
สวยสวยมาผมนะ
ไม่ขั้นด้านในได้ไหมครับ
ได้ครับ
เอ้ยตรงนี้ตรง
ใครล่ำพี่ผมล่ำคืนแค่นั้นแหละพี่ชาย
มันแหลกครับมันแหลกปะตรงนี้มันแหลกปะ
นิดหน่อยครับแหลกนิดหน่อย
คุยฝั่งนี้ก็ได้ครับตรงนี้จะได้ไม่แหลกตรงนี้ก็ได้
ขออีกทีน้องพูดอะไรนะ
คือ ผมจะให้น้องออกไปทำแก๊งกันนะครับแต่ว่าทีนี้มันจะติด cooldown ไหมครับ
ครับ
ถ้าเป็นกรณีนี้ขอเป็นกรณีได้ไหม ถ้าน้องจะออกไปทำแก๊งประมาณ3
อ๋อถ้า
คนนะครับสามแก๊งเลย
ใครล่ำเฮียผมล่ำคืนผมพูดแค่นี้
สามแก๊ง
ใช่ครับสามแก๊งเลยครับ
มาขึ้นทีเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ครับน่าจะขึ้นพร้อมกันเลย
ถ้าในกรณีที่ว่าขึ้นทีเดียวนะวันนั้นอะขึ้นได้เลยค่ะไม่ติด cooldown แต่ถ้าวันถัดไปที่แบบว่าเขาขึ้นแก๊งไปแล้วอะต้องรอ cooldown เหมือนเดิมเลยค่ะ
อ๋อก็คือถ้าต้องรวบรวมสมาชิกมาพร้อมกันเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวเก็บข้อมูลไว้พวกเองอะฟังไว้
แต่ก็คือถ้าจะขึ้นแก๊งก็คือมาขึ้นได้เลยครับแต่รวมมาในวันเดียวที่มาขึ้นครับจะยกเลิก
อืม
cooldown ให้หมดเลยครับ
อืมก็ มีสวัสดิการอะไรพิเศษไหมครับ ถ้าขึ้นแก๊ง
เอ่
มีค่ะ
เขาปรับใหม่เดี๋ยว
แจ้งให้หน่อยนะครับเอาแบบถ้าสมมุติว่าเป็น
มันมีหลายอย่างอยู่ครับ
tier ใช่ไหมมันเป็น tier ใช่ไหม30 20 15 20 ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับเป็น10 15 20ครับ
อ่า
แก๊งไม่มี tier นะคะ
อ่า
แค่ตอนขึ้นได้รับของต่างกันเฉยๆค่ะ
หมายถึงว่าไอ้นี่ครับสวัสดิการ tier ไง
สวัสดิการของสวัสดิการมันจะมีสามอย่างมี10 20เอ้ย10 15 20
มีอะไรบ้างนะครับลองคร่าวๆได้ไหม
มีพวกที่สำคัญก็มีรถที่มันโลเยอะๆอะครับ
ครับ
แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะให้มากี่กิโลแต่แบบพวกเกิน100
อาวุธ
กิโลอาวุธมีพวก ไม้พวก ฉลามให้แบบ หลายคนอยู่ครับหลายอันอยู่
คือถ้า 10คนนะคะอาวุธบวกสี่ไม้สี่อะจำนวน2คนแล้วก็ที่เหลือหลัง8คนค่ะ
แล้วถ้าขึ้น20 คนนะครับ
ถ้า20คนก็คือจะเป็นไม้สี่ห้าคนละค่ะแล้วก็ปากฉลาม15คนค่ะ
แล้วมีกาชาเป็น
แล้วก็
อ๋อ
สวัสดิการด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้สิทธิ์
ถ้า 10 สล็อตได้ 10,000 บาทค่ะ 15 สล็อตได้ 15,000 บาทค่ะ 20 สล็อตได้ 30,000 ค่ะ
อู้ฮะ ทำไม20ได้30,000อ่ะมันกระโดดไปไกลจังอ่ะ
อยากให้ทุกคนขึ้น 20 ไงคะ
อ๋อ
ได้รับแค่วันแรกวันเดียวนะคะ มาขึ้นทีหลังไม่นับนะ
ฮะ 30,000 บาท
30,000 บาท
3,000 ลูกค่ะ
สาม
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้สิทธิ์โอนย้ายสถานะรถประมูล2ครั้งฟรีค่ะ
พันลูก 30,000 บาท อ่า อืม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  น่าสนใจนะ สวัสดิการใหม่ถือว่าโปโลเอ้ยว่ามึงไม่เหนื่อยนะบวกไม้บวกสี่ห้าคน <laughs> ไม่ต้องปั้นเยอะเลยนะ ไม้บวกสี่ห้าคนก็โอเคอยู่นะก็ถือว่าช่วยดันอยู่แต่ถ้ามันอยากถือ20ก็ต้องเล่นร้านอะถูกปะ
ถูกพี่
แล้วของร้านนี่ทีซีปรับให้ยังครับปรับเป็นแพทปัจจุบันยัง
ของงัดร้านยังไม่ได้ปรับเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องงานเก็บคะแนน แบบ รายเดือนด้วยครับ งัดร้านก็เลยอาจจะเป็นกิจกรรมที่ อาจจะได้ของน้อย
อ๋อ
มันจะเป็นความ active ในแต่ละแก๊งค่ะก็จะมีของให้เป็นเดือนประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
จะเก็บทุกอย่างกิจกรรมของ TC ทุกอย่างเลยค่ะที่แบบแก๊งครอบครัวเข้าร่วมค่ะ
อืม อืมโอเคครับ ก็ผมมาแจ้งไว้ก่อนว่าน้องจะออกประมาณไปทำประมาณสามแก๊งครับคร่าว
โอเคครับ
ได้ครับ
ๆเดี๋ยวเอาเข้าออกสล็อตก่อนนะครับเดี๋ยวเรียกคนมาดิเรียกเพื่อนเรามาออกสล็อตก่อนดิ
ไอ้รวมทีซีเล่นรวมทีซีเล่น
เดี๋ยวผมเอาบัตรมาให้ทีหลังนะครับ ต้องใช้บัตรอยู่ไหมถ้าจะออกไปทำแก๊งนี้ต้อง
นะครับ
มัน
ใช้บัตรอยู่ไหม
ต้องใช้ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ใช้ใช่ไหมโอเค
ทำมาเผื่อพวกกูด้วยไหมทำมาให้หน่อย เออ
เดี๋ยว
ทำให้หน่อยไหม
เดี๋ยวเราคุยกันนะสองคนเนี่ยหนุ่มหนุ่มรอ
ไม่ของเราไม่ของเราอะแล้วของผมเอาไว้เนี่ยก็บอกแล้วตายเพราะว่าแก๊งอยู่เนี่ยเอาอยู่เอาอยู่ไว้ค้างไว้อะค้างไว้
เออ โอเค
ใช่เหรอ
เฮ้ยเชื่อกูดิมึงขึ้นแก๊ง20คนแป๊บเดียวเว้ยไม่ยากกูบอกเลยครอบครัวเล็งเยอะแล้วครอบครัวกำลังจะขึ้นแก๊งแบบรอเลยรอเลยรอเลย
ต้องไปคุยอ่ะ
ใช่มึงไปดึงครอบครัวมาได้เลย10คนแน่ๆมึงไม่ต้องหาเลยมึงหา10คนได้เลยอ่ะมึงไปดึงครอบครัวมา
ต้องไปคุยอ่ะ
เอางี้ถ้าสมมติว่าครอบไอ้แก๊งไหนมึงรันมึงเอารถประมูลกูไปเลย
เออ
เอา
แม็กอะแม็กอะแม็กอะ
ไปใช้เลย
เอ้ยไอ้รถมูลนี่รถมูลดิรถมูลนี่
เออแม็กอะ มีเป็นประมูลด้วยคุณกับแม็ก
เออ ใช่
เจอรอบหน้าอีกทีเดี๋ยวกูมาวิงการเดียมเลวิโอซ่าใส่พวกมึงแน่เตรียตัว
ลอง ถ้า เจอกูรอบหน้ากลับมาพวกกูไม่เหลือให้กูเหลือแต่เศษแบบเหมือนแบบซอมบี้เดินที่หายแล้วไอ้เหี้ย
Sound
เอาแล้วครับผมจังหวะนี้ไทยโดนนำไปแล้ว1-0แล้วด้วยครับคุณจุกครับคุณจุกครับผมเลยส่งบอลได้กับคุณจุกไปแล
activated.
เออ้
วโอ้โหตรงนี้มาแล้วโอ้โหได้ตับจับได้แล้วบอลมาลุยเรื่องไป
เอ้ยมึงดูช่องเดียวมึงดูช่องเดียวกูปะเนี่ย
อ้าวไม่ใช่เหรอ อ้าวช่องมึงไม่มีอะไรตื่นเต้นเหรอทำไมช่องกูมันเดือดอะ
อยู่
อยู่เยื่อง
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมอยุธยา
เอาเรื่องหนูมาเลยวะ ผมแบบฝากบอกให้เขาปรับของในร้านอ่ะน่าจะมันเลยครับในนี้ครับ
Sound muted.
ได้ครับ
ปรับของอัพแพทตามปัจจุบันน่าจะเดือดเลยเพราะแก๊งมันไม่เล่นร้านเพราะของมันแพทเก่าไง
โอเคครับ
ใช่ใช่
แต่ก็จริงคือไปงั้นมันไม่ได้อะไรนอกจากเกาะกับเพนพวกนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ ต้องให้ทีซีแบบตามแพทให้เขาครับ
โอ้ของประชาชนไอของครอบครัวงัดร้านเพชรอ่ะได้ไทเทเนียมหนึ่งอันอ่ะ โอ้โแบบ
อันเดียว
อันน่ะโอ้โห
เล่นตั้งนานได้อันเดียว
เล่นตั้งนานได้อันเดียว
เดี๋ยวน้องมาครับเดี๋ยวให้ทยอย
ไอ้ TC ก็อย่าเพิ่งไปคิดว่าได้อันเดียวเลย TC ลองคิดก่อนว่าได้อันเดียวไป
เออเอา
ไปทำอะไรได้บ้าง
เอามีคนหนีมีคนหนี
เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง
ยัง
TC
เมื่อกี้ทำแก๊งให้ด้วยเป็นไงบ้างครับเนี่ยสบายดีไหม อยู่ไหมครับเนี่ยทำแก๊งให้ด้วยเป็นไงบ้างครับดีไหม
พักอยู่ครับ
ฮะ
ครับพักปีใหม่ครับเดี๋ยวได้พรุ่งนี้เริ่ม
อ๋อโอเคครับ
อยู่ที่ผมยังไม่หมดเลยเนี่ย แกงเลย นี่เหรอขออยู่เฉยๆได้ปะขี้เกียจ <laughs> อยู่ อยู่ไหนไม่ไปอยู่ไหนได้
ทำมากี่ใบวะบัตรออกแก๊งทำมากี่ใบนะ ใครทำมาใครคนทำมานะ
พัทโทหน้าวะพี่
เอ้ย
แยกกันทำครับพี่
บัตรออก
แยกกัน
ทำอะไร
เอางี้นะเดี๋ยวมีอะไรถ้ามีอะไรมึงต้อง
เซนบอลบอกว่า
มึงต้องการอะไรบอกกูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูต้องไปตอกแล้วก่อนละ
มึงอะมึงไปทำให้
ถามหาพี่ก่อนพี่จุดมาเลย
ใครออกมาเนี่ยมีกี่คนนี่
ฮะ
แจ็คครับในวอลได้กล่าวไว้ไหมครับพี่แจ็ค
หืม
ในวอลกล่าวไว้ว่าพี่เซนอมของหนีเรา ในวอลกล่าวไว้ครับว่า
อะไรพี่ผมกล่าวออกไปเนี่ยวิทเบสผม
อุ้ยอ้าวเรดิโอสคูกูใช้ได้นี่
ได้พี่บักอยู่พี่บักอยู่
อ้าวสวยวอลฟรี
วอลพื้นหมดทุกคนครับ
สวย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 
ตอนนี้ในวอลกำลังพื้นทัดเรื่องพี่เซนอยู่พี่เซนอมของแก๊งหนีเรา
เอ้ยใครไว
เดี๋ยวของแก๊งที่เซนอ่ะมันไม่ใช้หรอกเดี๋ยวให้มันไปทำแก๊งใหม่ก็แถมให้เอานับของใหม่ไปของเก่าก็เดี๋ยวพอกลับมารวมกันก็นับไปนับไป
พี่เล่นพี่เล่น
โดยไหนโดยไหนโด
เซนโอ้โหเยอะจัดเลยนะ
ปืนสี่อ่ะเฮ้ย
อะไรคริปโต300 บิตอะไรอุดเลยอะไรเนี่ย
เออคริปโต300 บิตเมื่อกี้กะขึ้นไป5 สัก 10 อัน
เฮ้ยสวัสดีครับ แฝดเหรอครับ สวัสดีครับผม คุณแฝด อ้าว
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แฝด
ทำไมไม่คุยกับผมล่ะ
อะ
เสียใจนะเนี่ย
ไม่ใจเลยค่ะคุยอยู่ครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
มาดันครับ
วิ ได้คนหนึ่งครับ โอ้
พี่อยากได้ยินจริงเหรอ อีกคนหนึ่งเขา
อยากได้ยินครับ
น่าจะเหม่อ
อยากได้ยินครับ
ไม่ครับ
สัตว์เอ้ย
เอ้า เอ้า
กูก็คาดหวังไว้ซะเยอะเลย แม่งแต่งหน้าเหมือนผู้หญิงจัดเลยไอ้เหี้ย
บอยเดี๋ยวอ้าวพี่เป็นไรครับพี่แจ๊ค
สัตว์มึงไปคุยดิอ่ะมึงไปคุยดิสองคนนั้นแหละตอนนั้นแหละแฝดอะไปมึงคุยดิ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 เฮ้ยเหี้ยพีท ยังไงเลยน้องเรียบน้องชายไอ้ตุ่นไหนตุ่นนะ
ตุนหลับอยู่ครับพี่
โอ้ ไปอยู่ไอเซนนะช่วยเซนนะพีท
หลับพีครับ
ได้ครับ
เออช่วยเซนนะ ทีนี้ก็เต็มบบนะน้องไม่ต้องเกรงใจใครนะเดี๋ยวปะมึงเล่นเต็มบบนะ กูบอกเลยมึงหมั่นใครมึงเอาแม่งว่ะ
ผมว่าจะเอาโปโลก่อนครับข้อหาไม่คืนตังค์4 ล้าน
เอา
ถ้างั้นผม
ไปแล้ว
ขอเป็นควินในร่างพี่เฟิร์กได้ไหมอยากได้ปืนหน่อยพี่
อยากได้ปืน
เป็นควินในร่างพี่
เอ้ยเดี๋ยวกูเอาของตีปืนให้มึง
ขอตังค์ติดตัว
เอ้ยเพื่อนมา เออขอ
แล้วก็ไอ้นี่มึงอะไรวะกูลืมละเดี๋ยวกูมากูลืม
ขอ
เฮ้ยน้อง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 มาพี่หน่อยน้อง พี่มีอะไรปรึกษาขึ้นรถมาพี่ได้ปะ เฮ้ยพี่ใส่ชุดแก๊งเนี่ยน้องทีซี มานี่หน่อย ไอ้หนูนี่เดี๋ยว
Sound resumed.
อาจารย์ชูหมาเช อาจารย์บาเทชาเด้งชู เฮ้ยจุกเงียบเกินเฮียอินเกินจุกอินเกมเกินจุก อินเกินเฮียโอ้ดูบอลยังอินอีกเหรอจุกไอ้เฮีย โอ้ให้กูโลเพสกูโลบอกดีกว่าจุกเอ้ย
ไอ้กูไปโรบอกโรทานดีกว่านะ
ว่าไงครับ
ขึ้นมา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 ไอ้น้อง โอ้โหตัว ก็มีน้ำหอมเหมือนกันเนี่ยน้ำหอมกินอะไรครับวันนี้ Chanel Dior
ทอมโสดค่ะทอมโสด
เอ้ยทอมโสด
ทอมโสดเหรอ
ทอมโสด limited ด้วยนะตอนนี้
ทอมโสดแล้วคนฉีดที่โสดไหมครับ
โสด
รู้เหรอถามว่า
โสดเหรอครับ
ทำไมหรอ
จริงไหมโสดจริงไหม
โสดจริงครับ
ทำไมถึงโสด
เขาเติมแล้วไม่ทำคนละอันนี่เนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
แล้วทำไมต้องมีแฟนนะคะแต่ว่ามีแฟนไม่ใช่เหรอคะเห็นบอกปีใหม่แฟนพาไปเที่ยว
แม่งเลี้ยงมาเป็นทางด่วนเลยเว้ย
มีความสุขมากเลยเนาะ
โอ้โหแบบคือเที่ยวเนี่ยยับเลยครับยับเลยอะเที่ยวยับเลยอะเมาแบบแอดเลยอะ
เที่ยวยับเลยเหรอ
ใช่ครับผมทำไมครับอยากไปเที่ยวผมไหมล่ะ
ตัวแบกไอ้เหี้ยตัวแบก
ใช่ตัวแบกด้วย
มีปัญหา
แบกด้วยผมตัวแบกด้วยบอกให้ อะไรแบกอะไรผมไว้ยี่สุด
แบกอะไรคะ
ตัวแบกของหลังทีมชาติไทยวันเนี้ย
แบกกองหลังทีมชาติไทยครับวันเนี้ย
ปรึกษาเรื่องอะไรคะ
เปล่าผมใช้คุณไปนี่หน่อยทำนี่หน่อยได้ไหมครับ เกี่ยวกับไอ้งานร้านอะผมบอกแดนนี่ไปแล้วว่ามันไม่แผ่นมันเก่าอะ เอาของในของข้างในครับของข้างในอะ
แมป
เอาแล้ว
ของข้างในของข้างในครับของข้างในอะของที่มันได้อะ
แล้ว ให้เบิก
อัปเดตอัปเดต
มันไทยชุดนี้แบบว่าแท็กติกเหมือนแบบโยนหม่งบ่อยนะ
Microphone muted. Sound muted.
ทำได้ไหมครับ
อันนี้น่าจะต้องให้หลังบ้านหรือเปล่า
อ้าวเหรอ
Sound resumed.
ไม่มีใครมาจีบเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่มีเลยค่ะ
ทำไม
อันนี้เป็นงานนะคะถือวอลตลอดเลย
ทำไมครับ
อะไรเนี่ย
ไออันนี้
งานเยอะเหรอ
ไอแม่งกากจัดถ้ากูยังเตะบอลอยู่ขนาดตอนกู13กูยิงให้โรงเรียนกูไปพันกว่าลูก ลูกแก้วเหรอ โยนไปพันกว่าลูกแดกเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ลูกมะยมเปล่าวะ <laughs> ไปเด็ดมะยมเปล่าวะมันแข่งเด็ดมะยมเปล่าไอ้จุก ไม่ไอ้จุกมันแข่งเด็ดมะยมเปล่าพันลูกอ่ะ มันยืนแข่งเด็ดมะยมกันเปล่า
ไอ้เหี้ยมึงเด็ดมะยม
ไอ้เหี้ย
เด็ดมะยม
หวยก้านเยอะด้วยไอ้สัตว์มะยมอ่ะ เออ ทรงแม่งใช่เลยอ่ะดีดมะยมไอ้เด็ดมะยมแดกกันเนี่ยอ้าว แหมยิงแหมบอกยิงเป็นพันลูกไอ้สัตว์
ไม่เด็ดมะยมก็เก็บลูกตะขบเพื่อนแบบล่วงจากบ้าน
เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
แหมยิงเป็นพันลูกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดยิงไม่ถึงพันเลยวะ
โต900มั้ย
เออไอ้เหี้ยที่เกิดมาเก่งเลยอ่ะเกิดมาเก่งอ่ะ พวกเกิดมาเก่งอ่ะกูโคตรชอบแม่งเลยว่ะ
อายุ13ยิงไปพันลูก
Trigger Washing Shoe Washing Shoe เออเงินแดงเงิน
Sound muted.
Let's go. ใครอยากร่วมอุดมการณ์กับน้องๆผมในแก๊งนะครับ เป็นเหมือนว่า Academy นะครับผมไปได้ที่นะครับสามแก๊งนั้นเลยนะครับผมเซนนะครับ มีเซนนะครับ แล้วก็มีโปโลนะครับ แล้วก็มี ใครวะ ไอเลนไอเลน นะครับประมาณนี้ ใครสนใจอยากลองเล่น FiveM นะครับ ลองดู มีทางเลือกให้3ทาง ไม่ได้อยู่กับผมก็ได้อยู่กับน้องผม อย่างน้อยเราก็อยู่หายใจอากาศโลกเดียวกัน ใช่ไหมครับ
ฮะ
อย่างน้อยเราก็ได้หายใจอากาศที่แบบโลกเดียวกันนะ
อ๋อใช่ค่ะ มัน เลือกได้เหรอคะไม่อยากหายใจร่วมกับใครอ่ะ
ได้เดี๋ยวลองกั้นหายใจดูสัก3 นาทีครับน่าจะได้ไปหายใจที่อื่นเลยแหละ เหมือนว่าจะเป็น trick นะครับเป็นที่การหายใจที่อื่นครับ
ลองแล้วเหรอคะ work ไหม
มีคนเคยลองแล้วผมเคยให้คนลองแล้วเหมือนว่าไปจริงด้วยนะครับไปแล้วแบบไม่อยากกลับเอาชอบเหรอครับชอบลองดูไหมครับ
ลองก่อนเลยค่ะจะได้รู้ว่ามัน work หรือเปล่า
แล้วลองกันไหมลองกันหน่อยไหม
ฮะ
ไม่หมายถึงว่าลองไงลองของไงลองกั้นหายใจดู
อ๋อ ได้นะได้ แข่งกันหน่อย
อืม เอ้ยทำไรหนุ่ม NBA เอ้ยเสื่องเท่งวะ ไอวินอะ
ไม่รู้เหมือนกันหายไปไหนไม่รู้ครับ
โอ้ แม่งไม่รักกันจริงนี่หว่า